ครับเพื่อนครับก็วิธีการอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเลี้ยงไก่เนาะ ครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับช่วง เอ่อ หกโมงนะครับก็มีไก่มาแลเล็ม ต้นหญ้าใบอ่อนหญ้านะครับ สำหรับ เอ่อ ตรงนี้ก็คือ อำเภอลำปลายมาศนะครับก็ ทำการเกษตรโดยการ เลี้ยงไก่บ้านนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลา เป็นอาหารนะครับยังไม่ได้เลี้ยงไว้ขายนะครับ ทดลองนะครับนี่คือการทดลอง ก็มีไก่มันสามสิบตัวนะครับแล้วก็ ทดลองปลูกนะครับพวก ต้นไม้ที่กินได้นะครับ อย่างเช่นต้นนี้ นี่ครับต้นใบยอนะครับที่เขาไปห่อหมกใบยอนะครับ ซึ่ง ปลูกเพียงไม่กี่เดือนนะครับก็สามารถที่จะ เอาไปทำห่อหมกใบยอหรือเอาไปทำอาหารได้นะครับ เดินน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นน้ำหยด ครับ ก็ออกใบออกยอด ส่วนตรงนี้นะครับเป็นไผ่ ทนแล้งนะครับ ก็ใส่น้ำหยด ก็ทำการออกหน่อเริ่มแตกใบแล้วนะครับ สำหรับไฟตัวนี้เป็นไฟ ตอนกลางวันนะครับเป็นชาร์จแสงไว้นะครับก็เข้าไปอยู่ในแบตเตอรี่นะครับ เวลาคนเดินผ่านหรือมีสิ่งของเดินผ่านก็จะ ติดเองในตอนกลางคืน อ่ามันจะติดเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ พอคนเดินผ่านเสร็จสักไม่เกิน ห้าวิอ่าสิบห้าวิประมาณนั้นนะครับ มันก็จะดับนะครับเป็นแบบประหยัดเนาะ ครับสำหรับไก่บ้านที่เลี้ยงไว้ครับไก่ฟาร์มไก่บ้าน ก็จะมีคอกวัวนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กลับมาอยู่บ้านช่วงโควิด <coughs> ยังไม่มีอะไรจะทำเนาะก็ ลองทดลอง เอานำเป็นตัวอย่างได้นะครับ ในการเลี้ยงสัตว์ อันนี้ก็เป็น ฝรั่ง กิมซูนะครับ ไม่แน่ใจ ว่าออกดอกเยอะแล้ว น่าจะ ลูกดก เหมือนกันนะครับ ด้วย แผงโซลาร์เซลล์เหมือนกันครับเป็นน้ำหยด หรือเป็นน้ำกระจายครับแต่รู้สึกว่าน้ำเยอะ ต่อไปก็เป็นต้นมะพร้าวมะม่วงนะครับ ก็เป็นต้นไม้พื้นที่ปลูกง่าย ปล่อยน้ำลงสระนะครับแต่ยังไม่มีโครงการเลี้ยง หรือปลูก อะไรนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นมะพร้าว แต่ใบไปไหนหมด น่าจะเป็นนกกิน ดูแล้วครับ งัวกินครับผม นี่คือกล้วยเตี้ยนะครับกล้วยภูด่างนะครับตอนนี้ไม่เริ่มไม่ด่างครับเริ่มหายหมด มันยังไม่โตนะครับ นี่ครับ ครับไก่ที่เราเลี้ยงไว้ นะครับ สังเกตบรรยากาศรอบนอกครับจะเป็นทุ่งนานะครับ เราก็ทำการ ปลูกกระท่อมไว้นะครับ ก็อันนี้แสลงเลี้ยงอะไรก็ได้ครับที่อยากจะเลี้ยง ต้นต่อไปอันนี้คือคร่าวๆเพิ่งจะเริ่มต้นมะเขือเทศนะครับ ก็มีอยู่หนึ่งลูกต่อหนึ่งต้นนะครับเป็นพันธุ์ใหม่นะครับ อันนี้เอออันนี้เยอะหน่อยมะเขือครับ อ๋ออีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ไม่ต้องซื้อกินนะครับคือ ทุกอย่างจะมีกินนะครับเพราะว่าเริ่มปลูกไว้แล้ว ก็แผงโซลาร์เซลล์ อันนี้เราจะเข็นรถกันนะครับเดี๋ยว มาเตก ตัวความเสียของ ต่อสาย ต่อสายโซลาร์เซลล์ สิบแปดวัตต์นะครับตัวแผ่นเล็กนะครับ แผ่นเล็ก control กันนะครับ อันนี้ก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับ สิบสองโวลต์ หนึ่งพัน วัตต์ แล้วก็จะมีตัวแปลง เออไม่ใช่ จะมีกล่อง control นะครับ ควบคุมไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะมี ตัวนี้ ต่อเข้าแบตตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งตัวนี้ครับสายนี้เอาเราวันนี้เราไว้บนหลังคานะครับ นะครับเพราะว่าแดดมันขึ้นมาก็จะเจอเสีย นี่ก็จะเป็นหลอดไฟต่อตรงเข้าหลอดไฟครับสองเส้น นี้ก็จะเข้ามา เอ ซี ครับไฟบ้านสองร้อยยี่สิบออกจากตัวนี้ ข้อมูลคร่าวๆ สองพันห้าร้อย นะครับ ครับด้านล่างก็อยู่นี่ นี่ ชุดนอนนานะครับนี่นอนนาอยู่นี่ มีนกเขามีเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับ ครับอันนี้ประมาณนี้ครับ มาดูไฟกันว่าแสงแดดมาแล้วไฟมันจะขึ้น อ่าเท่าไหร่ครับตอนนี้แดดยังไม่มาครับ มีไฟยังไม่ขึ้นเพราะแดดยังไม่มา มาดูกันว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่านะครับมันจะไฟแบตเตอรี่จะออกเท่าไหร่ ครับเพื่อนครับก็ เข้าหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับตัวนี้ ต้องหลอด สิบสอง โวลต์นะครับ หลอดเดียวกันนั้นไม่ติดนะครับ แบตใช้ได้ เสียบแบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์
เอามันคือบ่ขึ้นหน้าจอ
กดเลย
กดตรงไหน
นั่นแหละในอันแรกอันแรกเออนั่นแหละเออ
นี่บ่
บัว อันนี้ดูฟังนี้ดูขึ้นบ่
บ่ขึ้นยังวะ
ต้องรอว่า คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ